หิวหิวหิวอีกแล้วค่ะ วันนี้เจ๊หมูอยากกินพะแนงเนื้อ เมนูแกงไทยที่เครื่องแกงหอมเตะจมูกมาก เนื้อติดมันก็ละมุนสุดๆละ ทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยของชอบเย็นเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาจดสูตรและดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบ เริ่มจากการนำใบมะกรูดมาม้วน แล้วเดียนจะซอยให้เป็นเส้นเล็กๆค่ะ หั่นจนหมดแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อด้วยการหั่นแฉลบพริกจินดาแดง เพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความแซ่บให้กับพะแนงของเราค่ะ หั่นไปเรื่อยๆจนหมดได้เลยนะคะ ต่อด้วยนำเนื้อวัวมาหั่นค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำ วันนี้เดียนใช้ในส่วนของเนื้อที่ติดมันนะคะ เคี้ยวง่ายแล้วก็ไม่เหนียวค่ะ ใครที่ชอบเนื้อแบบล้วนๆก็จัดได้เลยนะคะ ตามชอบ หั่นจนหมดแล้วก็พร้อมลงมือทำพะแนงเนื้อแล้วค่ะ ตั้งกระทะตามด้วยกะทิค่ะ แบ่งใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะ เปิดเตาใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางกลาง เดียนจะเคี่ยวให้กะทิเดือดสักครู่ค่ะ ตามด้วยพริกแกงพะแนงสามขีด ผัดให้กะทิกับพริกแกงพะแนงเข้ากัน เดียนจะเคี่ยวให้กะทิแตกมันเลยนะคะ พริกแกงจะข้นขึ้น รวมถึงจะมีน้ำมันลอยขึ้นมาค่ะ ตามด้วยเนื้อติดมันที่เราหั่นไว้ ผัดให้เข้ากันกับพริกแกงเลยนะคะทุกคน จากนั้นปรุงรสด้วยผงนัวสองช้อนชา น้ำปลาสี่ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวสามช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดให้ส่วนผสมเข้ากัน กลิ่นหอมมากหิวอีกแล้วว่าโอ้ยหิวไม่ไหว จากนั้นตามด้วยกะทิส่วนที่เหลือค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน ตั้งให้พะแนงของเราเดือดประมาณห้านาทีค่ะ ตามด้วยมะเขือพวง เด็ดมาแล้วแบบสับๆ คนให้โดนน้ำแกงสักครู่ค่ะ ปิดท้ายด้วยพริกจินดาแดง ใบมะกรูดซอย ใบโหระพา คนอีกสักรอบให้เข้ากัน กลิ่นหอมมาก พริกแกงก็เข้มข้นแบบนัว เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ เมนูพะแนงเนื้ออาหารไทยรสจัดจ้านเข้มข้น ที่เอาไว้ทำทานกับครอบครัวก็เลิศ ทำขายก็ดีนะทุกคน เอาสูตรนี้ไปทำดูนะ ยิ่งได้ข้าวสวยร้อนๆก็คือฟินเพิ่มไปอีกค่ะ ใครจะทานกับไข่ดาวหรือว่าไข่เจียวก็ลงตัวไปอีกแบบนะคะ อย่าลืมแชร์สูตรและบอกต่อความนัวนี้ด้วยนะคะทุกคน เดียนขอตัวไปทานข้าวก่อนจ้า ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ